ฮอนตอนนี้คือพี่ฮอนรับมาประมาณกี่แผงแล้วอะ
อีก10แผงครบ100ครับผม
ทุกคนอีก10แผงครบ100กี่วันกี่อาทิตย์เนี่ย
ภายใน2อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์ค่ะอีก10แผง100ตอนนี้ใกล้หมดยังที่ร้าน
น้องมีของมาไหม
ทีมงานว่าไง ขายหมดแล้วอะอย่าทิ้งแผงนะเพราะว่าที่สำคัญแผงของเราจะมี lucky number ตรงนี้ทุกคน เราจะจับฉลากกันทุก1 เดือน3 เดือน5 เดือน1 ปีนะคะของรางวัลนะคะทุกคนค่ะเริ่มตั้งแต่สร้อยคอทองคำหนัก10 บาทอุ้ยอันนี้ก็พูดไปนะคะสร้อยคอทองคำนะคะโทรศัพท์มือถือจักรยานยนต์นะคะแต่ละเดือนนะคะมาดูกันว่าใครนะคะจะเป็นผู้โชคดีอย่าลืมนะคะพี่ฮอนอย่าทิ้งนะ
ก็อยากให้ คนผู้บริโภคลองเปิดใจเนาะนอกจากจะมีเครื่องตุ๋นพะโล้ก็ยังมีตุ๋นกัญชาเพิ่มเข้ามาลองเพื่อให้ผู้บริโภคได้มีใช้ที่หลากหลายเนาะแล้วก็ฝากร้านเส้นก๋วยเตี๋ยวร้านเจ๊นาด้วยครับมีทุกเส้นให้เลือกสรรครับทุกยี่ห้อทุกราคามีหลายราคามีราคาส่งราคาปลีกด้วยครับ
ใช่ สำหรับใครที่สนใจนะคะอยากจะมาลองกินตัวตุ๋นกันนะคะอยู่ใกล้ไกลจังหวัดพิษณุโลกนะคะก็ที่เทศบาล3นะคะร้านเจนาค่ะฝากด้วยจ้า ขอขอบคุณพี่ฮอนมากๆเลยนะคะที่ร่วมพูดคุยกับเรานะคะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ